ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ มามาหายหาย มีโอกาสที่เขาจะกลับมาให้ความชัดเจนกับเราหรือไม่ เรามาฟังคำตอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นคนคุย หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะ มามาหายหาย และในตอนนี้ก็มีการนิ่งเงียบกันไป เขาจะกลับมาให้ความชัดเจนเราหรือไม่ The Tower Strength นะคะ แล้วก็ อัศวินถ้วย ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็บางกรณีก็เป็นในลักษณะที่มามาไปไปนะ และในตอนนี้เขาก็มีการนิ่งเงียบหายไปแล้ว สิ่งที่คุณอยากรู้ก็คือมันจะมีโอกาสที่เขาจะกลับมาชัดเจนกับเราไหม โอเค จากที่เห็นตรงนี้นะคะ ยังไม่หายไปหรอก เดี๋ยวก็มีการติดต่อกลับมา แต่สิ่งที่คุณต้องทำนะคะ ก็คือคุณจะต้องอยู่นิ่งๆ ไม่พยายามที่จะไปตามเขา ไม่พยายามที่จะส่งข้อความหา ไม่พยายามที่จะไปทำอะไรให้เขารู้สึกว่าเหมือนคุณต้องการเขาอยากจะดึงเขากลับ เพราะคนคนนี้เขาจะมีนิสัยที่ค่อนข้างที่จะ เหมือนเป็นคนที่ดื้อรั้นยิ่งตามยิ่งแสดงออกมากมายว่าเราชอบเขาเรามีใจเราอยากจะชัดเจนอยากจะดึงเขากลับ เขาจะยิ่งมีแรงต้านและเขาจะยิ่งหายไปนะคะ แต่ถ้าเราอยู่นิ่งๆ ไม่ทำอะไรเลย ไม่พยายามเข้าหาเขา ซึ่งนิสัยของเขาก็เป็นคนที่ชอบอะไรที่ยากๆ ชอบเอาชนะ ชอบอะไรที่ท้าทาย เขาก็จะเป็นฝ่ายที่จะติดต่อกลับมาหาคุณ จะติดต่อกลับมาในวันที่คุณเพิกเฉย ไม่ได้พยายามเข้าหาเขาแล้วนะ จะติดต่อแบบปุบปับกระทันหันมาโดยที่คุณก็ไม่ทันตั้งตัวนะ นั่นคือคำตอบแรกก็คือยังมีโอกาสที่เขาจะกลับมา แต่คำถามที่สองที่ว่าแล้วเขาจะกลับมาชัดเจนหรือยัง โอเค ครั้งนี้มองว่าก็ยังเหมือนเดิม ยังไม่ชัดเจน นะคะ อาจจะมาพูดคุยมาในลักษณะที่รู้สึกว่าโอเค คุณอาจจะนิ่งเกินไป ไม่ได้พยายามตามเขา ไม่ได้พยายามเข้าหาเขา เขาก็กลัวว่าถ้าปล่อยให้มันมีระยะห่างกันนานกว่านี้ คุณอาจจะหลุดลอยไปจริงๆ ก็คือเขาอาจจะสูญเสียคุณไปจริงๆ อาจจะกลับมาเพื่อเหมือนมาเช็คเรตติ้งอะว่าคุณยังอยู่ไหม แล้วก็เสน่ห์ของเขาอะจะยังมัดใจคุณได้หรือไม่ ดังนั้นมองว่าคนคนนี้กับคุณอะยังไม่หายไปไหนหรอก จะมีการกลับมาอย่างแน่นอน แต่กลับมาแล้วก็ยังไม่ได้ในเรื่องของความชัดเจนใดๆทั้งสิ้น เป็นแค่การกลับมาทำให้คุณรู้สึกดีกับเขา ทำให้คุณอะเหมือน ถ้าจะ move on ได้แล้วก็จะได้ move on ไม่ได้ จะได้กลับมาอยู่ใน control อยู่ภายใต้การตกหลุมรักเขาอะต่อไปนะคะ แล้วในความรู้สึกของเขาจริงๆอะเขามีความรู้สึกที่ คิดจะชัดเจนกับเราบ้างไหมอะ มีความรู้สึกที่คิดจะชัดเจนกับเราบ้างไหม โอเค ยังไม่มีความรู้สึกในเรื่องของความชัดเจนเลยนะคะ ก็จากที่เห็นตรงนี้นะคะ ประเด็นแรกอะที่ทำให้เขายังไม่พร้อมที่จะชัดเจนนะคะ ก็เป็นเพราะว่าคนคนนี้เขาเคยมีอดีต มีปมที่เขาอะเคยผิดหวังเรื่องความรัก ซึ่งความผิดหวังครั้งนั้นน่ะ มันยังฝังใจเขาอยู่ เขายังลืมไม่ได้ นะคะ แล้วเขาก็เหมือนไม่พร้อมที่จะกลับเข้าไปอยู่ในวงจรความผิดหวังเสียใจ บางคนก็คือเขายังลืมคนเก่าไม่ได้ ยังแอบรอคนเก่า แต่บางคนก็คือเขาไม่ได้รอคนเก่านะ แต่ว่าเขาเคยผิดหวังมา เขาก็เลยเหมือนกับว่ายังไม่พร้อมที่จะกลับเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ในรูปแบบนั้นอีกนะคะ นี่คือจุดแรกนะ กับจุดที่2อีกประเด็นแรกนะคะ ประเด็นที่2ก็คือตัวเขาอ่ะ เหมือน ยังไม่พร้อมที่จะพยายามในการที่จะมีความรักอ่ะ การที่เราจะคบใครสักคนหนึ่งอ่ะ มันจะต้องมีในเรื่องของความสม่ำเสมอ การใส่ใจนะคะ การดูแล การ take care แล้วก็จะต้องมีการปรับตัวเข้าหากัน และต้องมีความเหมือนใจเย็นที่จะเรียนรู้ อดทนที่จะเรียนรู้นะคะ ซึ่งมองว่าเขาเป็นคนที่ ยังไม่พร้อมที่จะจริงจัง ยังไม่พร้อมที่จะมั่นคง เวลาที่อยู่ในความสัมพันธ์น่ะ และพอความสัมพันธ์มีปัญหา เขาเป็นคนที่ชอบเดินหนีปัญหา ไม่ได้เป็นคนที่มีความอดทนพยายามที่อยากจะแก้ไขนะคะ ดังนั้นน่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าตัวของเขาอ่ะ ในเร็วๆนี้ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจน แต่มันก็เหมือนกับว่าถึงแม้ว่าจะยังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงชัดเจนกับใคร แต่เขาอ่ะก็ยังต้องการใครสักคนหนึ่งอ่ะ มาเติมเต็มความรัก มาเติมเต็มความรู้สึกให้เขา ในวันที่เขารู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกอ้างว้างอ่ะ คนทุกคนอ่ะ ยังไงมันก็ต้องมีคนที่คอยเติมเต็ม นั่นก็เลยกลายเป็นว่าเวลาที่เขาต้องการใครสักคนหนึ่งอ่ะ เขาก็จะมานึกถึงคุณ แต่ในวันที่เขารู้สึกว่าเขาอยากปลีกวิเวก อยากอยู่กับตัวเอง ไม่อยากให้ใครเข้ามาวุ่นวายอ่ะ เขาก็จะเงียบหายไป เรียกได้ว่าทำตามความรู้สึกแล้วก็ทำตามอารมณ์ของเขาซะมากกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าเขาติดต่อกลับมานะคะ เราควรจะทำอย่างไรนะ ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์อ่ะมันพัฒนากันต่อ ทำอย่างไรนะที่จะทำให้เขารู้สึกอยากพัฒนากับเรานะคะ บรรยากาศของไพ่ไปในทิศทางเดียวกัน สิ่งที่เห็นจากตรงนี้นะคะ ไพ่9เหรียญแล้วก็ไพ่เดอะสตาร์ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักอิสระ รักสันโดษ ชอบอยู่คนเดียว นะคะ ชอบอยู่ในพื้นที่ส่วนตัว เขารู้สึกว่าเขาสบาย เขารู้สึกว่าเขาเป็นอิสระ จะทำอะไรก็ได้นะคะ ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าจะต้องไปคอยเอาใจใคร จะต้องไปคอยดูแลใส่ใจหรือ take care ใคร จริงๆหมอมองว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ติดที่จะรักสบายนะคะ ไม่อยากเหนื่อย ไม่อยากพยายาม ไม่อยากทำอะไรเพื่อที่จะไป เหมือนประคับประคองความสัมพันธ์น่ะนะคะ ดังนั้นน่ะสิ่งที่คุณต้องทำความเข้าใจ ถ้าเกิดว่าได้กลับมาคุยกันครั้งนี้ คุณก็ต้องมีระยะห่างให้เขา นะคะ เขาอยากคุยก็ได้ เขาอยากจะปลีกวิเวกไปอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวก็ปล่อยเขา นะคะ มันเป็นอาการของคนที่เสพติดการอยู่คนเดียว เสพติดการที่ใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆ สบายๆ อิสระ ในทุกๆวันของเขาคือการพักผ่อน ในทุกๆวันของเขาคือการพักร้อน ดังนั้นน่ะพอมีแฟนแล้วอ่ะมันจะต้องมีกฎระเบียบกฎเกณฑ์ เธอจะต้องทำนั่นทำนี่ให้ฉันนะ จะต้องมีเวลาให้ฉัน จะต้องพาฉันไปเที่ยวไปอะไร เขารู้สึกว่ามันไม่เป็นอิสระ มันมีข้อจำกัดเกินไปนะ ดังนั้นก็สิ่งที่คุณต้องเข้าใจก็คือทำบรรยากาศแบบสบายๆแบบเพื่อนนะคะ เจอกันบ้างคุยกันบ้าง ถ้าช่วงไหนที่ไม่ว่างคุยหรือรู้สึกอยากอยู่เงียบๆไม่อยากคุย เราก็ต้องเข้าใจเขา ปล่อยให้เขาทำในสิ่งที่เขาต้องการนะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ มันต้องมีการควบคุมคาดหวังจริงจังนะ มันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์เรากับเขามีระยะห่างหรือเขาอาจจะหายไปอีกนะคะ ถ้าเราพยายามต่อไปเรื่อยๆ ในอนาคตมีโอกาสไหม ที่เขาจะชัดเจนหรือเลือกเรานะคะ ราชาถ้วย 5 ดาบ แล้วก็อัศวิน ไม่ใช่สิ 6 ไม้เท้า มีโอกาสนะที่ในอนาคตเขาจะชัดเจนหรือเลือกคุณ แต่ระหว่างทางมันใช้เวลานาน แล้วระหว่างทางมันก็ไม่ได้ราบรื่น มันก็จะมีอุปสรรคปัญหาตลอด บางครั้งมันจะเป็นคุณมากกว่านะคะ ที่คุณรู้สึกท้อแท้ ยอมแพ้ แล้วก็ เป็นคนที่หายไปจากเขาเองเลยก็ได้ ตัวเขาไม่ไปไหนหรอก เขาอยู่ตรงนี้แหละ นะคะ ก็คือเขาอยากมาคุยกับคุณ เขาก็มา เขาไม่อยากคุย เขาก็หายไป ดูเหมือนเขาก็ไม่ได้พยายามที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น แต่กลายเป็นว่าด้วยความที่เขาเป็นอย่างเงี้ย คุณก็เกิดความท้อแท้ เกิดความรู้สึกว่า เออ ฉันยอมแพ้แล้วนะคะ แต่ถ้าคุณไหวแล้วคุณพยายามต่อไปเรื่อยๆ มันต้องใช้เวลานานนะ ไพ่6ไม้เท้าสำเร็จขยายไปที่ไพ่ The Star The Star ก็มีความหวัง แต่ว่ามันเป็นความหวังที่อีกไกลอะนะ ซึ่งขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ว่าคุณจะอดทนพยายาม กับความสัมพันธ์นี้ต่อไปไหม ถ้าถามหมอว่ามันคุ้มไหม อ่ะ โอเค เดี๋ยวหมอเปิดไพ่ให้ คุ้มหรือไม่ที่จะไปต่อ ถามว่าคุ้มไหม จริงๆหมอมองว่า ขอดู Justice มัน อาจจะไม่ค่อยคุ้มนะ เพราะว่ามันทำให้คุณน่ะเสียโอกาส 5 ถ้วยอะคุณมัวแต่มาจมอยู่กับเขาอะจนทำให้คุณน่ะมองข้ามตัวเลือกใหม่ๆเนี่ยที่จะเข้ามา ดังนั้นอยากให้คุณน่ะไปในรูปแบบสบายๆแบบเพื่อน แล้วก็ไม่ต้องปิดโอกาสตัวเองดีกว่า ไม่อย่างนั้นน่ะคุณน่ะมัวแต่มาเสียดายสิ่งนี้ที่มันสูญเสียไปแล้วอะคุณจะพลาดโอกาสที่จะเจอคนที่ใช่ของคุณนะคะ โดยรวมก็จะประมาณนี้ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนาย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ